สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard นะครับ สกอร์พารวยประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็มาดูสรุปนะครับ เมื่อวานนี้นะครับในกลุ่มนะครับ ผมให้ไว้ทั้งหมด หก คู่นะครับ เข้าสูงแรก ห้า คู่นะครับ แล้วก็เป็นสูงเต็มทั้ง ห้า คู่เลยนะครับ แล้วก็มีย้ำไป หนึ่ง คู่นะครับ ย้ำหลัง หนึ่ง คู่นะ ก็ว่าทำกำไรกันไปได้อย่างงดงามเลยทีเดียวนะครับ ส่วนฟุตบอลตามตำราผลเป็นยังไงบ้างไปดูกันครับนะครับ ก็ให้ไว้เป็นคู่วาซาลุนเนาะกับทาบี้ เอฟ เค นะครับ ห้าทุ่ม ก็ยิงประมาณนาทีที่ สามสิบห้า นะครับ ก็กำลังสวยเลยนะครับ นาทีนี้ก็น่าจะน้ำล้นๆแหละนะครับ ก็ชนะไปสูงแรกนะครับ โอเคสำหรับวันนี้จะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวไปติดตามกันครับ รายการฟุตบอลตามตำรานะครับ วันนี้เป็นคู่ของลิทัวเนียนะครับ ลีกลิทัวเนียลีกาวันนะครับ ระหว่าง เอฟ เค เนปจูนัสนะครับ กับอะไรเนี่ย เอฟ เค คานัวซากิลิสทูอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็เตะกันในเวลา ห้าทุ่ม ทางด้านอัตราต่อรองวันนี้เรามาดูกันที่ราคาพูเสมอ สามจุดเจ็ดห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะก็ทางด้านราคาพูให้เจ้าบ้านนะครับชนะนะครับ แล้วก็เสมอเนี่ยอยู่ที่เรท สามจุดเจ็ดห้า ส่วนแพ้ สี่จุดศูนย์ สี่จุดห้าศูนย์ นะ เช่นเดียวกันเจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูกนะครับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ แล้วก็สูงเต็มเวลานะครับ อยู่ที่ตอนนี้ไหลไปที่ สองจุดห้า ทับสาม นะครับอาจจะเป็น สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ราคานี้เมื่อวานเราก็วิเคราะห์ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีประตูด้วยนะครับ ส่วน head to head นะครับ คู่นี้เจอกัน สอง ครั้งหลังสุดนะครับ เจ้าบ้านชนะ หนึ่ง นะครับ แพ้ หนึ่ง ออกสกอร์สูงทั้ง สอง ครั้งเลยนะครับ ทางด้านตารางคะแนนเนาะก็ทางเจ้าบ้านเนี่ยอันดับนะครับอยู่ที่อันดับ แปด เล่นไป สิบสาม นัดทำไปแล้ว สิบห้า ประตูเสีย สิบสอง นะครับ ผลต่างประตูได้เสียบวก สาม ส่วนทางด้านทีมเยือนนั้นอยู่อันดับ สิบสาม นะครับ เล่นไป สิบสาม นัดยิงได้ สิบหก ประตูเสียไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูผลต่างประตูได้เสียลบ ห้า นะครับ ส่วนผลจะออกมาอย่างไรเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับมาตามลุ้นกันนะครับสำหรับท่านที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มนะครับ The Scoreboard นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ ทักแอดมินว่าต้องการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เพียงเดือนละ สองร้อยห้าสิบ บาท มีทัศนะแนวทางสูงเต็มเวลาและสูงแรกให้ทุกๆวันนะครับในกลุ่มเนาะก็ถ้าสนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปวันนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ